บนฐานคือไก่ทองคำครับผม งานประเพณีบุญบั้งไฟ บ้านโนนสะอาด ตำบลดูกอึ่ง ตำบลดูกอึ่ง อำเภอหนองฮี จังหวัดร้อยเอ็ดครับ ไก่ทองคำบนฐานครับ เหลือแต่หมานครับ รอลุ้นรอเชียร์ต่อไป ลุงหลอดก็เชียร์บั้งนี้ครับ มีสี่ เพียงสาม เพียงยี่ มีทุกราคาครับ รอลุ้นครับ
กลับมาสู่เมืองชัยชนะ จากบ้านสมครับผม
เรียบร้อยแล้ว ขอจะกินด้วย
เขายังเนี่ย 14 13 13 จับมาได้อยู่ เข้าใจนะ เข้าใจ
ขยับเลยครับ ขยับเลย ลุกตาตา ทำคะแนนไปเยอะๆ ไก่ทองคำจากทุ่งนาโอ่ง วันนี้นะ สู้ สาม สอง หนึ่ง ไป
ไป ไป ไป ดันไป ดันไป
โอ้ย หลอกจัดครับ
ดันไป ไป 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 ไปอีก
หลอกจัดจัด
หลอดจัดมากๆ ครับ
คนขับรถบ่ค่อยขาด
ยืนแล้ว ยืนแล้ว แม่ยกแม่ โยกแม่ลายโยก โยกแล้ว โยกพอสูง
โยก
วางหางนอนเลย
ติดเรียบร้อยครับ โอ้โหครับ รอลุ้นรอเชียร์เอาใจซอยครับ ไก่ทองคำ
เรียบร้อยเลย
หลอดจัดครับ รอเชียร์ครับ เผาอูตูครับ เผา เผา เผาไป อย่าเผาหลาย อย่าเผา อย่าเผาหลาย
เอาไป นี่นี่นี่ บั้งไฟลงหนักเลยนี่ แม่น
โอ้ น่าเสียดายครับ ไฟลงหนักครับ
นี่ไฟลงหนักเลย
รอลุ้นให้เราเย็นครับ
ว้าย บ่ต้องลุ้นดอก กันว่าอย่าหลุดล้นกะลั่นเจ้า เจ้าแนมใต้ก้อนนี่ประมาณ 2-3 วานี่ เห็นแล้วบ่
วนให้แน่ลูก วนให้แน่
สี่อยู่หั่นละ มันลง
วนให้แน่ วนให้แน่
ตาเบียงอะ แม่นครับ
หนักอยู่ข้างปลายหางครับ
เผาหลายนะ มัน 300 กว่าพี่
แต่ว่าก็ถือว่าถึง
รอลุ้นครับ รอเชียร์
แต่ลงดีหรือไม่ดีไม่รู้ แต่ว่า
ลุงหลอดบ่กล้าเบิ่งครับ วนไปแน่ วนแน่ วนแน่ วนไปครับ โอ้ เสียวมากๆ ครับ คนก็เห็นแล้วนะครับ อาจสิโตใหญ่ก็ได้ครับ ใส่ปลายหางวนอยู่ครับ วนอยู่ครับ รอลุ้นกันไปครับ 150 ผ่านไปครับ วนไว้ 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 180 ผ่านไป วนไว้ลูก วนไว้ อย่าหยุดวนนะ อย่าหยุดวน วนไปลูก วนให้ได้ลูก อ๋อ ของนี้ครับ อย่าวน อย่าหยุดวน ลุงหลอดเห็น ได้อีกเป็นร้อยครับ หมุน หมุนวน หมุนวน หมุนวนลูก หมุนวน วนให้ได้ล้นนะครับ เบียดปลายไม้ด้านข้างลงมานะครับ หมุนวนครับ หมุนวน 30 ผ่านไป ผ่านให้ได้ลูก ลุ้นกันครับ
300 ขึ้นนะครับนี่
ลุ้นกันครับ 50
300 ขึ้นนะครับนี่ 300 ขึ้นครับ 300 ทั้งก็ขึ้น ต่อสองนี่ เอาต่อสองนี่ ต่อสองนี่ 300 ขึ้นนี่ 70
70 ผ่านไป
ได้ฮอด 325 พุ้น
เลยครับ
พุ้นบั้งไฟได้อีก 40 50 พุ้น ไปได้อีก 50 พุ้น นั่นบั้งไฟ พุ้น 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 สิลงมาสิ 330 นี่ล่ะ
90 ผ่านไป
นั่นบั้งไฟ
ไฟสิ
ผ่านแล้วล่ะไฟ 300 ได้อีกประมาณ 30
ตอนนี้ยังอยู่ในกลางน้ำ ครับ
จบแล้ว ไป 330 พุ้นล่ะ
เบิ่งเด้อ เดือนเขาหางขาวแจ่ม แล้วก็ยังตรงเล็งตรงเล็งข้างซ้ายเรื่อยๆ นะครับ เดี๋ยวเขาเกี่ยว
335 ครับ ขอบคุณที่ติดตามชมลุงหลอด FC สวัสดีครับ ไก่ทองคำ 335 ครับผม